วิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน
ฮัลโหล
ว่าไงคะ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเดินทางไปงานยกระดับรถไฟไทยจีนจ้า
ต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
มามาเดี๋ยวเราพาไปรู้จัก ทุกคนรู้หรือยัง เราจะมีรถไฟความเร็วสูงจากไทยไปจีนแล้วนะ แบ่งเป็น 2 ระยะกรุงเทพโคราชและโคราชหนองคาย บังเอิญว่าเส้นทางรถไฟผ่านสายส่งไฟฟ้าแรงสูงของเรา และเราจะทำยังไงดีล่ะกฟผ.ก็ต้องยกเสาหนีสิจ้า เราไปดูขั้นตอนการยกระดับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงกันเลยค่ะ เราต้องไปหาเจ้าของที่ดินที่เราจะต้องตั้งเสาในเพื่อดำเนินการจ่ายค่าทดแทนที่ดิน เรามีนิติกรและนักบัญชี เพื่อชี้แจงข้อมูลต่างๆ ให้เจ้าของที่ดินทราบ รับเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนการออกแบบทางวิศวกรรม ทีมวิศวกรของเราก็ต้องมาดูว่าเสาส่งควรอยู่ตรงไหน ความสูงเท่าไหร่ ระยะความปลอดภัยเท่าไหร่ หลังจากนั้นทีมงานก็ต้องลงภาคสนาม เพื่อไปดูสถานที่จริงอีกครั้ง ทีมงานก็จะวางแผน brainstorm กันเพื่อให้แบบทางวิศวกรรมถูกต้องที่สุด พอเราออกแบบเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันเลยจ้า จุดหมายของเรา คือ ขอพูดแบบมิสแกรนด์นะคะ สระบุรี ไปกันเลยจ้า
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หน้างานของงานปรับปรุงยกระดับเสาส่ง 115 kV ท่าลาน 3 สระบุรี 4 วงจร 12 จุดตัดที่ 12 ว้าว ตอนนี้นะคะ ทีมวิศวกรหนุ่มเรากำลังทำรูปแบบจำลอง โมเดลนะเสาส่งของเราที่จะสร้างกันในวันนี้นะคะ
ครับ อันนี้มางานยกระดับสายส่งนะครับ รถไฟไทยจีนนะครับตัดที่ 12 นะครับ สายส่ง 115 kV นะครับลาน 3 สระบุรี 4 นะครับ ที่เรายกระดับคือสายเก่านะครับทางรถไฟเนี่ยจะสร้างรางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับลอดผ่านใต้แนวสายส่ง แต่ระยะ safety clearance หรือระยะปลอดภัยเนี่ยครับไม่ผ่านมาตรฐาน ทางกฟผ.เนี่ยเลยจะยกระดับสายส่งเนี่ยให้ผ่านมาตรฐานเพื่อจะก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงลอดแนวสายส่งได้ครับ
อ้าวดูตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ยกยกยกสิ ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย อือหือแบกกันขึ้นไปนะ ลมแรงลมแรงเราก็ไม่หวั่นนะจ๊ะ
เนี่ยครับงานของเราคือมียกระดับสายส่งทั้งหมดเสามีทั้งหมด 3 ต้นด้วยกัน เป็น tight tension 1 ต้น suspension 2 ต้น ตอนนี้มันจะยกแล้วพี่เครนใหญ่อะ
ไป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 เอาสลิงขึ้นไปก่อนเอาสลิงขึ้นไปก่อน
ขึ้นแล้วลอยแล้ว ลอยแล้วนะครับ
หมุนหมุนมาหมุนมาท่อนสุดท้ายกำลังจะเสร็จแล้วนะท่อนสุดท้ายแล้วจ้าวางเลยวางเลยวางวาง
ความสูงอยู่ที่56 เมตรนะครับของ tower นะครับแต่ละต้นนะครับ ความสูงของสายอยู่ที่36 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ
ปีนกันเข้าไปปีนกันเข้าไปนะคะสูงขนาดนี้นะ ถ้าเป็นเราก็คงขาสั่นพับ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 นะคะแต่ว่าอันเนี้ยดูนะคะ มืออาชีพกันมากๆเลยนะคะเราก็ไม่ต้องห่วงนะเราอะดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่าง safety กันมากๆอยู่แล้วนะคะก็คือทุกคนที่ปีนเสาก็จะมีความปลอดภัยกันทุกคนนะคะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างบนนะลงกันมาแล้วจ้าไต่แล้วไต่แล้วไต่แล้วไต่ลงมาแล้วนะ เร็วกันจริงๆน่าจะเร็วกว่าตอนขึ้นกันอีกนะเนี่ย เย้และในที่สุดนะคะ3ต้นก็เสร็จเรียบร้อยจ้า โอ้โหอยากจะปรบมือให้ดังๆเลย เรียบร้อยภายใน1วันนะจ๊ะ จบแล้วจ้ากลับบ้านกันจ้าบ๊ายบายค่ะ